ทำไมฉันต้องมาเดินที่นี่ตอนเที่ยง เดี๋ยวเราจะมาลองดมพิสตาชิโอกันนะคะคิมรู้สึกว่ามันเหมือนดอกไม้ในเรื่อง Kingdom มันเป็นเหมือนเดินเป็นเหมือนเขาวงกตนี่คือ selime นะคะเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามสามารถ say hello ครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนต้องลองมานะ Hailey and Bieber เกิดมาแล้วเสียชาติเกิดอะทุกคนว่าง่าย
I'm not vibing with this.
My name is Mehmet, your guide today. Then our captain Mustafa. We'll be together today.
เป็นเหมือนทางเทรคเดินลงไปดูเหมือนเส้นทางธรรมชาตินะคะ No need to go to America when we are in Turkey. Yay! การมาเดินเทคอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนควรที่จะต้องเอาน้ำเปล่ามา แล้วก็เอาช็อกโกแลตบาร์มาหนึ่งอันนะคะ เพิ่มความหวานจะได้มีแรงมีพลังงานในการเดินนะคะ หรือนี่อาจจะเป็นข้ออ้างในการกินของหวานก็ได้นะคะ
It's a picture.
No.
Oh, come on.
ก็จะเดินต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ เดินเลียบแม่น้ำไปประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะคะ เราก็จะถึงจุดกินข้าวเที่ยงของเรา ทุกคนเห็นข้างหลังไหมคะ มันเห็นหมดเลย แต่ไม่เห็นหน้าคิมเลย ตุ๊กตุนสีเหมือนกับหมวกเลยอ่ะเขาจะเอาไม้มาทำเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาทาสีเขียว Because if that is a hotel, it must be like very expensive with a lot of privacy here.
Hello. Hi.
เรามาตอนประมาณเที่ยง 48 นะคะ มันก็เลยร้อนสุดใจสุดหัวใจเลยเว้ยแม่ วู้โอ้มีบ้านกลางกระท่อมด้วย โอ้น่ารักจัง
Is this my hand? Take picture. No.
No! Why?
โอ้ยมีลมแล้ว มีลมแล้วร้อนสุดๆเลยแม่ ลมมาแล้วแม่ โอ้แดดแม่งแบบแผดเผาเวอร์ทำไมฉันต้องมาทำงานหนักทำไมฉันต้องมาเดินที่นี่ตอนเที่ยงทำไมฉันต้องมาอยู่ที่นี่ตอนแดดจ้าโอ้ตกใจนึกว่าเป็ดตายทุกคนดูมันแบบนี้มันเอาหน้ามันอะจุ่มลงไปในน้ำคิดว่ามันอะจมน้ำตาย นี่ดูมัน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 ดิกวนตีนมาก ดูมันด้วยเว้ยขาสีส้มเว้ยนี่มันคือต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ ที่นี่คือต้นไม้ค่ะ อันนี้ก็ต้นไม้อีกแล้วค่ะ โอ้ อันนี้นะคะทุกคน คือก้อนหินค่ะ ก็คือก้อนหินอีกแล้วค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นต้นพิทาชิโอนะคะทุกคนคิมไม่แน่ใจแต่น่าจะใช่ เดี๋ยวเราจะมาลองดมพิทาชิโอกันนะคะ จักระเหนียม ไม่มีกลิ่น นี่เฮ้โอ้ My name is Chiki.
Chicky, chicky, chicky.
My name is Chacha.
Clap, clap, cha cha cha.
Chiki Chiki Chiki.
Clap, clap, cha cha cha.
แต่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 แน่ก็บอกว่าน้ำหอมจากดอกไม้นี้หอมมากนะคะ แต่คิมรู้สึกว่ามันเหมือนดอกไม้ในเรื่อง Kingdom
Let me smell.
It's my favorite.
Let me smell it.
So good. Right now we are in front of underground city. หน้ามืดมาก
It's hot outside, but indoor like a AC. You know, you don't have to pay any money for the electricity. It's about the winter. You can believe me? It's much colder than Russia, Siberia, winter time.
โอ้
When it's so cold outside, when you come in the underground city, it's so warm. Guys, this is one of the reasons in Cappadocia, 30,000 people live in this underground city, and still is the most important reason for the underground city for safety, because Christian people escaped from Roman. They made it as much as complicated, guys, as I'm not joke. Even now, if I let you couple minutes, really you can lose your way. They make it so complicated to make confusion for their enemies.
อันนี้ก็คือจะเป็นปล่องไฟนะคะทุกคน ในนี้เขาสามารถควบคุมอุณหภูมิได้โดยการที่แบบเปิดแล้วก็ปิดปล่องไฟ
And because there is a brimstone inside the rock.
โอ้โหก้มแรง ก้มแรง
If you like this, it get cut.
เพดานมันเตี้ยมากเลย
Here, people were having shower as well. In a year, one time in the season. So you keep jumping.
นี่คือทางลงไปนะคะ มันแคบมากนะคะทุกคนเห็นไหม เดินก้มลงไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งลึกยิ่งหนาวอ่ะทุกคนโอ้โห It's lower and lower and lower and lower.
Adam, look at this stone door. Yes, look at this one.
Where?
Stone door.
Where?
This one.
Oh, stone.
Yeah.
Oh, stone door. <laughs> No. <laughs> Oh, oh.
You remember the stone door on the way? There are many. For example, he was my enemy. He was a Roman soldier. Through the tunnels, easy, no. He has to come one by one. When we close the stone door, you remember the first one, there is a hole in the middle. There's hole. When we close it, so we could check through the hole. When Ivan was coming more closer, we have a surprise for him.
Oh.
Nice spears, you know. Ivan shish kebab.
คนดูหน้าคิมเอาลึกกันนะ อาจจะเบลอๆไปเพราะคิมจะต้องดูทางไม่งั้นนะคิมก็จะร่วงพรืดลงไป มันเป็นเหมือนเดินเป็นเหมือนเขาวงกตลงไปอะทุกคน หน้าก็เบลอเวอร์โอ้มันลึกมากอะโอ้
If you stay longer, your body will really getting very weak for many ways, like vitamin D problem, skin problem,
อือฮึ อือฮึ
hunchback problem, even, like mental problem.
ใต้ดินลึกลงมามากนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่คือทางลงมานะทุกคน ทุกคนต้องก้ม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 ลงมานะคะ โอ้ห้องแบบมินิมอลเวอร์เหมือนบ้านของคิมคาเดเชียน Hi <laughs> ถ้าเกิดใครกลัวแบบที่แคบหรือว่าความมืดอะไรเงี้ยต้องระวังไว้นะคะ แล้วก็คนที่แบบมีโรคความดันสูงโรคเกี่ยวกับหัวใจอะไรเงี้ยก็ต้องระวังเพราะว่าข้างในมันแคบเวอร์แคบมากนะแม่นะ ก็ถ้าเกิดใครจะมาก็ดูดีๆแล้วกันนะว่าเป็นแบบกลัวโรคที่แคบหรือเปล่า เพราะว่าพูดอะไรอ่ะเอาไปนะ
Nika, where are we going next? I have no idea. <laughs> Same.
นี่คือไซรัปมันคือไซรัปทับทิม
Hello.
Hello.
นี่คือ selime นะคะทุกคนไม่รู้ออกเสียงถูกไหม เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกัน แกะเต็มเลย แกะทั้งนั้นเลย ต้องเดินขึ้นไป Hello. Hello, my camera is just die. What? No, what? My camera. <laughs> I don't have any cam. I said camera. นี่คือห้องชั้นบนนะคะ ราคาประมาณ 150,000 ต่อตารางวา มีห้องขนาดเล็กที่คุณจะสามารถทำเป็นห้องนอนแยกได้นะคะ แล้วนี่ก็คือเฟอร์นิเจอร์ นี่คือวิวจากหน้าบ้านนะคะ เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามสามารถ say hello ได้นะคะ แล้วก็กินยำขนมจีนได้จ้า
Hi. <laughs> You wanna come to enjoy with my video clip? เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน say hello.
ตรงนี้นะคะมี balcony สวยงามสามารถเห็นวิวได้แบบ 360 องศา แล้วคุณยังเห็นฝูงแกะนั้นได้อีก ไม่มีที่ไหนคุ้มค่ากว่าห้องนี้แล้วค่ะ แต่เราจะพาคุณไปดูอีกห้องนึงนะคะ เพื่อเป็นแบบว่าประกอบการตัดสินใจนะคะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณลูกค้าจะได้วิวที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะ อันนี้คือห้องส่วนกลางค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถมาทำงานนะคะ เป็นแบบว่า work office ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าจะต้องแบบว่าเดินขึ้นมาสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังติดต่อช่างทำลิฟต์นะคะ แต่ว่าเขายังไม่ว่างค่ะพอดีเขาติดโควิดนะคะ เราจะมีที่เดินไม้ไผ่ให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ ใช้ประมาณสัก 120 ปีก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นลิฟต์ให้ นี่ค่ะทุกคนสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ ความลึกประมาณ 800 เมตรนะคะ เราจะมีให้ลูกค้ามาว่ายน้ำเล่นกับลูกเลยค่ะ ประมาณแรกเกิดถึงประมาณ 3 ปีสามารถมาว่ายน้ำที่บ่อนี้ได้เลยค่ะ ไม่ลึกมากค่ะ อันนี้คือเป็นทางเชื่อมนะคะ ระหว่างตึก 1 กับตึก 2 ค่ะ พอดีว่าทางโครงการของเรานะคะ มีการสร้างตึก 2 เพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตึก 2 กันค่ะ ห้องนี้มีชื่อห้องว่าโอดะนะคะทุกคน เป็นห้องเดี่ยวค่ะทุกคน ห้องนี้จะแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนค่ะคุณลูกค้า ให้เป็นตรงกลางนะคะ ตรงลึกๆลงไปจะเป็นเตียงนอนค่ะคุณลูกค้า มีชั้นวางของเยอะมากค่ะ ดูวิวสิคะคุณลูกค้า ว้าว ท่านใดนะคะที่สนใจหรือที่ชื่นชอบความเงียบสงบนะคะ ไม่อยากมีเพื่อนบ้านนะคะ สามารถโทรเข้ามาจองคิวได้นะคะ เป็นห้องครัวนะคะทุกคน เป็นห้องครัวกลางค่ะ ว้าว ว้าว That's a chimney.
Yes, for smoke.
Oh, here there's an oven.
No, ladies, ladies.
Those are pigeon nest. Yes, because
อ๋อ pigeon ห้องโถงห้องกลางเอาไว้สำหรับประชุมหรือทำพิธีกรรมต่างๆนะคะ เขาบอกว่ามีโรงเรียนด้วย โอ้โห ทุกคนคิดดูดิเขาจะเก่งขนาดไหนวะที่สามารถเจาะช่องได้แบบมันต้องใช้เวลานานขนาดไหนวะดูดิ ครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนต้องลองมานะ มันแบบ มันสุดมากอะถ้าเกิดใครแบบข้อมูลมาก่อนนะคะ หรือว่ามากับไกด์เนี่ยก็จะแบบซึมซับบรรยากาศมากขึ้นนะ
Lanlalin, where are you? You here? You here? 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 Where are you? Lanlalin, where are you? It's your? I find them. Hello, Lanlalin.
นี่คือทางขึ้นชั้น2นะคะทุกคน ต้องแบบ โอ้ มันมืดจริงๆนะ so มันค่อนข้างมืดนะคะทุกคน เอ้ยเอ้ย ต้องใช้แบบ โอ้ทำไมมันไม่เห็นอะไรโอเค มันอาจจะมัวๆหน่อยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรกล้องครีม ปุ๊บ ก็ยังมัวอยู่เหมือนเดิม It looks scary อันนี้เป็นห้องที่เอาไว้สำหรับเก็บพวกธัญพืชนะคะ ถ้าเกิดคิมแปลภาษาอังกฤษไม่ผิด ที่นี่คือ chapel นะคะเมื่อกี้ลองเปิดดิกชันนารีแล้วมันคือห้องสวดมนต์นะคะ หรือว่าจะเป็นโบสถ์เล็กๆที่ว่าอยู่ในโรงเรียนหรือว่าอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาว่ามีการแบบทำเป็นเหมือนลวดลายให้มันสวยๆหรือเปล่า ไม่รู้ที่จะลองวาดรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วิก้าเห็นไดโนเสาร์ I think it's like Kylie and Bieber. มันจะเป็นช่องที่ไว้ใส่อาหารสำหรับพวกนกพิราบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนที่นี่เขาแบบว่านกพิราบมันสำคัญนะอาจจะเป็นแบบว่าที่ไม่รู้ว่าเลี้ยงไว้กินหรือว่าเลี้ยงไว้ส่งสารนะคะ อันนี้ก็คือ cathedral นะคะ พวกโบสถ์วิหาร อันนี้ก็คือ church นะคะ เดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปใน church นะคะ เพราะว่าไกด์ตะโกนเรียกเราแล้ว นี่คือโบสถ์นะคะ ว้าทุกคนดูดิเขาแบบเขาพยายามที่จะทำเป็นลวดลายของโบสถ์นะ ให้มันดูสวยงามทุกคนดู แต่ไอ้พวกนี้ก็คือไอ้พวกมือบอนทั้งหลายนะคะ พวกที่ไม่รู้คุณค่าของความสวยงามแล้วก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์เหี้ยอะไรเลยนะคะ เกิดมาแล้วเสียชาติเกิดอะทุกคนว่าง่ายๆทำลายวัตถุที่มีค่านะพวกนี้นะชาติหน้าได้เกิดเป็นหมูแน่ โดนกิน มันแบบมีความขลังมาก แล้วยิ่งแบบได้ฟังที่ไกด์เขาพูดอะไรเงี้ยนะ ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษ แต่ก็รู้สึกแบบพอเราแบบมีข้อมูลมานิดหน่อยก่อนมาที่นี่ก็รู้สึกว่าเราสามารถ appreciate แล้วก็แบบ เข้าถึงได้มากกว่าการที่แบบไม่ได้ทำการบ้านมา
Okay, guys, can you come closer here?
This has 40 different. Yes, this has 40 different type of spices in it.
ทุกคนอันนี้อร่อยมาก มันจะรสชาติแบบเหมือนกินขนมกลีบลำดวนอะ ที่นี่คือ Göreme พาโนรามานะคะ ที่จะเห็นวิวแบบว่า 360 องศาเวอร์เวอร์น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
Fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så.